ต้อนรับคุณเข้าสู่ The Bucket List ตอนแรกในปี 2024 ครับ เรายังอยู่กันที่จอร์เจียครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับไฮไลท์ของจอร์เจีย ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามครับ มีตั้งแต่อายุ 2 ปีนะครับ จนถึงหลักพันปีก็มีครับ และเราจะเดินทางกันถึง 3 เมืองนะครับ ไล่ตั้งแต่เมืองหลวง Tbilisi ครับ จากนั้นซิ่งกันต่อมาที่ Mtskheta ครับ เมืองหลวงเก่าตั้งแต่เป็นสมัยอาณาจักรไอบีเรียแล้วล่ะครับ พาคุณขึ้นเขาไปชมแม่น้ำสองสายตัดกันสองสีสวยงามแบบนี้ครับ ต่อด้วยพาชิมขนมท้องถิ่นของจอร์เจียครับ จะรสชาติอร่อยแค่ไหน ต้องมาติดตามกันครับ และพาคุณไปปิดท้ายด้วย 2 เมืองนะครับที่อยู่ในเทือกเขาคอเคซัสครับ นั่นก็คือกูดาโอรีและคาสเบกี้ครับ ติดตามทั้งหมดที่ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ ขอบอกว่าห้ามหนีไปไหนเด็ดขาดครับ
ที่แรกที่เราจะมาก่อนที่จะออกจาก Tbilisi นะครับก็คือที่นี่ครับ Chronicle of Georgia ครับประติมากรรมที่สุดยอดมากๆครับเป็นหิน 16 ก้อนนะครับแล้วก็แต่ละก้อนเนี่ยจะสูงประมาณ 30-35 เมตรนะฮะออกแบบโดยคุณซูราฟครับแล้วก็ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1985 แล้วนะครับบ่งบอกเรื่องราวของความเป็นจอร์เจียทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับที่เผยแผ่เข้ามานะครับเรื่องราวของข้าราชการชั้นสูงในจอร์เจียนะครับรวมถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับเหตุการณ์สำคัญนะครับก็รวบรวมไว้ที่นี่หมดนะครับนี่คือ Chronicle of Georgia ครับสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพระเยซูนะครับตั้งแต่ตอนเกิดเลยฮะเนี่ยจนถึงถูกตรึงไม้กางเขนครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของประเทศจอร์เจียนะครับ โหสวยงามมากดูดิอลังการสุดๆเลย ถ้ามาจอร์เจียต้องไม่พลาดนะครับ The Chronicle of Georgia นะครับนี่ต้องเก็บไว้ใน Bucket List ของคุณเลยนะ ว้าว ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ Chronicle of Georgia นะครับก็เห็นเรื่องราวต่างๆมากมายครับผ่านแท่งหินนะครับศิลปะสวยงามมากฮะคล้ายๆกับแนวรัสเซียนหน่อยนะครับ เป็นงานของคุณซูราฟครับ สถาปนิกชื่อดังของจอร์เจียเขานะครับแล้วก็เขามีอีกผลงานอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือรูปปั้นเซนต์จอร์จนะครับที่อยู่ตรงจัตุรัสกลางเมืองครับ Liberty Square ฮะเดี๋ยวเราจะออกจาก Tbilisi นะครับไปยังเมืองหลวงเก่าครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ กับ The Bucket List ครับชอบมากจอร์เจีย ตอนนี้นะครับผมพาคุณมาอยู่ที่เมืองมิสเคตาครับเป็นเมืองหลวงเก่านะครับที่ก่อนที่จะย้ายไปที่ Tbilisi นะครับตอนนี้ผมก็พามาดูโบสถ์โบราณนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจอร์เจียครับนี่คือ Jvari Monastery ครับ ก็ถ้าแปลตรงตัวนะครับ Jvari จะแปลว่า cross ครับหรือว่าไม้กางเขนไม้นั่นเองครับด้านในก็จะมีไม้กางเขนยักษ์อันหนึ่งครับเป็นไม้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีรูปนะครับพระเยซูพระแม่มารีแล้วก็ saint ต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น spot สำคัญนะครับที่เราจะสามารถเห็นแม่น้ำสองสายครับมาตัดกันเลยครับเป็นสองสีนะครับเป็นแม่น้ำมัสควารีนะครับแล้วก็ อารักวีนะครับมาตัดกันตรงนี้เลยนะฮะสวยงามมากๆครับวิว landscape สวยจริงๆนะฮะ อยากให้มากันครับถ้าคุณมาที่จอร์เจียก็ต้องมาที่นี่ครับ Jvari Monastery ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอีกหนึ่งที่ครับนี่คือ Svetitskhoveli Cathedral ครับเป็น มรดกโลกนะครับ1ใน 5 ของจอร์เจียครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าความสวยงามข้างในเป็นยังไงนะอยู่ไม่ไกลจาก Jvari Monastery เลยนะครับลงเขามาแป๊บเดียวนะครับก็ถึงแล้วที่นี่นะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะมี ร้านขายของเยอะแยะมากมายฮะ อาจจะโดนดักตีได้นะครับดักตีเข้าร้านนะฮะ เขาก็จะมีให้ wine tasting กันได้นะครับมีของที่ระลึกขายนะครับแล้วเขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็น ศาสนสถานนะครับหรือว่าวิหารที่ ใหญ่อันดับ2นะครับของจอร์เจียเขานะครับรองจาก Holy Trinity นะครับใน Tbilisi ที่เราพาไปดูมาแล้วนะครับ สวยครับสวยครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นไงบ้างนะ
ชิมอันนี้ทับทิม
ทับทิมกับน้ำผึ้ง
ทับทิม
อันนี้น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งโอเค
น้ำผึ้ง
โอเค
น้ำผึ้งทับทิม
โอเค
ขนมจอร์เจียนะครับนี่คือชูเชล่าครับสีแดงเนี่ยก็คือไส้ทับทิมนะครับแล้วก็ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็คือ น้ำผึ้งนะฮะเดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นไงชูเชล่านะครับเอาเรามาดูไส้ทับทิมกันก่อนนะ มันเหมือนเป็นถั่วหรือวอลนัทข้างในครับแล้วก็ไอตัวเนี่ยมันคล้ายๆกับ ลูกชุบอะครับลูกชุบบ้านเราอะ แต่ว่ามันไม่หวานเท่านะ อันนี้คือ Chuchera รสทับทิมนะครับ ก็ได้เป็นกลิ่งๆฮะแต่ว่ายังไม่ได้ออกทับทิมแท้ๆนะครับต่อมารสน้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้ง Feel เดียวกันครับ feel เดียวกันเลยนึกว่ากินอันเดียวกัน <laughs> ถ้าใครชอบก็ลองกันได้นะฮะกับ Chuchera ขนมท้องถิ่นของจอร์เจียเขาครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งของดีนะฮะให้ลองกันนะครับนี่คือ ไอศครีมไวน์นะครับเขาทำจากไวน์นะฮะแล้วก็เขาบอกว่ากินแล้วไม่เมานะครับไม่เมานะครับเดี๋ยวลองดูอันละ5 ลาลี่ นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองชิมกันดู โดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนกินไวน์นะผมก็ไม่รู้ว่ารสชาติไวน์เป็นไงแต่มันมีความหวานนะครับแล้วก็คล้ายๆยาแก้ไอนิดนึงแต่กินไปกินมา อร่อยนะครับ มาจอร์เจียต้องมาลองครับกับไอศครีมไวน์ครับ สุดยอด อันนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับกว่าจะฝ่าฝูงชนมาได้นะฮะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ โดยที่ศาสนาคริสต์นะครับที่จอร์เจียเนี่ยจะเข้ามาในปีประมาณ 337 นะครับหรือว่าศตวรรษที่ 4 นะครับตัว cathedral นี้นะครับสร้างเมื่อศตวรรษที่ 11 เท่านั้นเองนะครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับก็จะเป็นบริเวณนะครับมีรั้วรอบขอบชิดครับคล้ายๆกับ ที่หอเอนเมืองปีซ่าเลย นะครับก็จะเป็นรั้วคล้ายๆกับกำแพงเมืองนะฮะ สวยงามมากๆครับชิลครับชิลนะครับคนยังไม่เยอะนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวรีบมาเที่ยวซะนะฮะก่อนที่คนจะเยอะนะครับแล้วมันจะไม่ชิลนะฮะตรงนี้นะครับก็จะมีพวก น้ำนะครับให้เติมกันได้นะครับเป็นที่เติมน้ำนะครับใครพกขวดน้ำมาก็สามารถมาเติมกันได้ นี่ครับด้านข้าง สวยครับใหญ่เลยทีเดียวนะใหญ่แล้วก็เก่าครับใหญ่แล้วก็เก่าด้วยนะฮะ สวยงามมากเลย สำหรับใครที่มาเป็นผู้หญิงนะครับก็ต้องคลุมหัวเข้าไปนะฮะแบบนี้นะครับ นี่เป็น ลักษณะของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะครับ และที่ เป็นที่เอกลักษณ์ของโบสถ์นี้นะครับก็คือนี่เลยครับภาพเขียนเฟรสโกนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีสีน้ำมันครับ เขาก็เลยใช้ ปูนเปียกนะครับแล้วก็สีผสมกับไข่ขาวครับ ในการวาดรูปแบบนี้ออกมานะฮะนี่คือพระศพของกษัตริย์วัสตังนะครับที่เป็นมหาราชของคนจอร์เจียเขานะครับ เขาก็มาฝังที่นี่เลยฮะฝังนี้เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงเก่านะครับเขามาฝังที่นี่นะฮะแล้วถ้าใครจะขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับก็จะต้องมาสวมมงกุฎที่นี่นะครับคล้ายๆกับเวลาเราไปที่รัสเซียนะครับก็ต้องไปสวมมงกุฎที่โบสถ์อัสสัมชัญที่กรุงมอสโกเท่านั้นนะครับแม้ว่าพระราชวังจะอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็ตามนะครับ เป็นรูปเซนต์นะครับของ ที่นี่นะครับ
ตอนนี้นะครับเราซิ่งมาจากมิสเคตานะครับประมาณ 110 กิโลครับเราก็เข้าสู่เทือกเขาคอเคซัสแล้วนะครับ และเมืองแรกที่เราจะมานะครับนั่นก็คือกูดาโอรีครับเราจะพาคุณมาดูอนุสาวรีย์นะครับที่เป็นพาโนรามาแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างจอร์เจียกับรัสเซียครับนี่คือ Russian Georgian Monument ครับ
และตอนนี้นะครับก็ถึงอนุสาวรีย์ความสัมพันธ์จอร์เจียนรัสเซียนะครับหรือว่า Georgian Russia Relationship Monument ฮะโอ้สวยงามมากครับนี่คือ Monument นะฮะใน ความสัมพันธ์ระหว่างจอร์เจียกับรัสเซียนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1983 นะครับฉลองครบรอบ 200 ปีครับสองประเทศนี้เขาผูกพันกันมากครับทั้งเรื่องของการเมืองและก็ศาสนานะครับก็มีเรื่องราวมากมายฮะให้เราได้ดูกันนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็มีเทือกเขาคอเคซัสนะเป็นวิวอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะใครที่มาที่จอร์เจียห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับ Russian Georgian Relationship Monument ครับ นะครับเราก็ทิ้งอนุสาวรีย์ Russian Georgian Monument Relationship ไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะฮะ ยังมีอีกหลายที่ที่เราจะต้องไปค้นหาครับกับที่นี่จอร์เจียครับผม นี้นะครับเราก็มาอยู่ในการเดินทางอีกหนึ่งวันนะครับท่ามกลาง เทือกเขาคอเคซัสนะครับเราจะนั่งรถ 4x4 นะครับขึ้นไปชมความสวยงามของโบสถ์นะฮะที่เขาบอกว่าอยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปที่โบสถ์นะครับ ลักษณะทางนะครับก็จะเป็น คดไปคดมานะครับขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ วิวก็เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่อากาศก็เริ่มจะหนาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะไปดู cathedral นะครับที่ โด่งดังมากๆของจอร์เจียเขานะครับ เกอร์เกติ Trinity Cathedral นะครับ บอกสวยมากจริงๆนะฮะอยู่ท่ามกลางภูเขาเลย อันนี้ทุกคนก็ต้องมานะครับถ้ามาที่จอร์เจียแล้ว นี่หิมะเริ่มปกคลุมแล้วครับมาหิมะเริ่มปกคลุมแล้ว โอเคถึงแล้วนะครับ เกเกอร์ตี้นะครับ Trinity Church Trinity Cathedral นะครับ สูงอยู่ตรงนั้นฮะเด่นเป็นสง่าเลย ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาแล้วนะครับโดยรถ 4x4 นะฮะ ขึ้นมาบนยอดเขาสูงนะครับวันนี้ 2,000 กว่าเมตรนะฮะ 2,100 กว่าเมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ หมอกลงเต็มหมอกลงจัดเลยครับแล้วก็หิมะเพิ่งลงเมื่อวานนะ หิมะนี่ปุยมากเลยครับตอนนี้ แต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูความงดงามของโบสถ์กันนะครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็น โปสเตอร์ขายเลยนะครับใครที่มาทัวร์จอร์เจียก็จะเห็น โบสถ์แห่งนี้นะครับเกอร์เกติ Trinity Cathedral นะครับก็เป็นโบสถ์ใหญ่เป็นมหาวิหารนั่นเองนะครับ ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับ ออกมาจากด้านในแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ที่ขลังนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเข้าไปในผมขนลุกเลยนะฮะ โบสถ์เนี้นะครับ ก็สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 แล้วนะครับแล้วก็มาสร้างอีกทีในศตวรรษที่ 13 นะครับจุดเด่นของที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่วิวรอบข้างที่มันจะเป็นพาโนรามา 360 องศานะที่เราจะให้ได้เห็น ทัศนียภาพที่สวยงามด้านล่างนะเราจะมีอีกหลายที่นะครับให้คุณได้ไปลุยกันนะฮะที่จอร์เจียครับดีใจที่ได้มาครับนี่คือเกอร์เกติ Trinity ครับอีกหนึ่งที่นะครับของ Monastery นะครับของที่นี่ก็คือ นี่เลยครับ Dariali นะครับ Monastery Complex ครับ ซึ่งขึ้นชื่อว่า Monastery แล้วนะครับที่นี่มีนักบวชอยู่แน่นอนนะครับ ก็จะเป็น ศาสนสถานนะครับที่สร้างขึ้นในปี 2021 ที่ผ่านมานี่เองครับถือว่าใหม่มากๆครับแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะเดี๋ยวเราเดินมาดูกัน และความพิเศษของที่นี่นะครับนอกจากสวยงามแล้วนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้ว ยังอยู่ใกล้ชายแดนรัสเซียอีกด้วยนะ ใกล้แค่ประมาณ10 กิโลเองนะฮะ ไปอีกหน่อยก็รัสเซียแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูความงดงามกันนะ คือเซนต์นีโน่นะครับเซนต์ที่คนจอร์เจียให้ความนับถือนะครับเข้ามาเผยแผ่ศาสนาตั้งแต่ศตวรรษที่4นะครับจากคาปาโดเกียมานะครับเข้ามาในจอร์เจียนะครับแล้วก็มาเผยแผ่ศาสนานะครับ สัญลักษณ์ที่ให้รู้ว่าเป็นเซนต์นีโน่นะครับก็คือไม้กางเขนที่ทำจากกิ่งองุ่นนะฮะที่อยู่ทางขวามือนะครับแล้วก็ถือคัมภีร์ไบเบิลนะครับ และนี่คือเซนต์ที่ชาวจอร์เจียให้ความนับถือนะครับนี่คือเซนต์นีโน่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มา รีวิวห้องกันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ The Room Hotel นะครับ นี่เข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นไม้นะครับแล้วก็มีเตียง twin 2เตียงแบบนี้นะครับมีโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็มินิบาร์นี่แบบขอบอกว่าอลังการมากแต่ไม่ฟรีนะฮะมีจ่ายตังค์นะครับเก็บตังค์นะ และที่ผมอยากนำเสนอนะฮะคือ สิ่งนี้ครับผมปิดม่านไว้ก่อนนะ นั่นก็คือวิวนั่นเองนะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะฮะเขาบอกว่าดูแล้วเดี๋ยวตายไปเลย นี่เปิดม่านก่อนนะครับอ่ะพร้อมหรือยังฮะพร้อมแล้วใช่ไหม1 2 3ไปดูครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของห้องพักของเรานะครับที่ The Room ครับ โรงแรมที่เขาบอกว่าดีที่สุดในจอร์เจียแล้วนะครับ
The Bucket List ตอนหน้านะครับเราจะพาคุณเดินทางกันต่อไปยังเมืองกอรี่ครับไปชมถ้ำโบราณที่สวยงามมากๆนะครับรวมถึงพาคุณไปเรียนรู้นะครับเรื่องราวของโจเซฟสตาลินครับแน่นอนครับว่าโจเซฟสตาลินเป็นคนจอร์เจียแท้ๆเลยฮะใครที่เป็นคอประวัติศาสตร์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับจากนั้นเราจะพาคุณซิ่งต่อไปที่เมืองบอโจมี่ครับไปชิมน้ำแร่ธรรมชาติที่ลึกลงไปกว่า 10 กิโลเมตรครับแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ใน The Bucket List สัปดาห์หน้านอนหลับฝันดีกราเมเจโดบิสครับ